จากการซ้อมนะคะ จากทางมุกดาหารพาขยับมาที่จังหวัดอำนาจเจริญกันแน่ค่ะ เพิ่นมีการซ้อมเรื่องของการดับเพลิงและก็อพยพหนีไฟเช่นเดียวกันนะคะ โดยทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญค่ะ นายณรงค์ เทพเสนาเป็นประธานและผู้บัญชาการ เหตุการณ์ในการฝึกซ้อมดับเพลิงและอพยพหนีไฟ ภายใต้โครงการมหาดไทยแรงงานสานพลังเครือข่าย ร่วมใจต้านอัคคีภัยในหน่วยงานภาครัฐ และสถานประกอบกิจการจังหวัดอำนาจเจริญค่ะ ซึ่งการฝึกซ้อมเทื่อนี้นะคะ จัดขึ้นที่ศาลากลางจังหวัดอำนาจเจริญ โดยมีนายเสนี สมเขียวหวาน รองผู้ว่าราชการจังหวัด นายพรชัย วงศ์งาม ปลัดจังหวัด นายไพฑูรย์ พรหมสอน หัวหน้าสำนักงานจังหวัดอำนาจเจริญ นายประสิทธิ์ นิยมแก้ว สวัสดิการคุ้มครองแรงงานจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ เจ้าหน้าที่ หน่วยงานภายในศาลากลางจังหวัดอำนาจเจริญค่ะ ร่วมกันฝึกซ้อมเรื่องของการดับเพลิงและอพยพหนีไฟในเทื่อนี้ อันนี้เป็นบรรยากาศนะคะ พามาซ้อมกันแบบจริงจังแบบเห็นภาพจริงเลย
ครับ
โดยในเทื่อนี้ค่ะ มีการจำลองเรื่องของสถานการณ์นะคะ ที่เกิดเหตุเพลิงไหม้บริเวณชั้น 3 ศาลากลางจังหวัดนะคะ ที่ห้องสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์อำนาจเจริญนะคะ โดยจากนั้นก็มีการประกาศนะคะ วีวอ วีวอ นะคะ แจ้งภายในอาคารให้หน่วยงานในศาลากลาง ได้มีการอพยพหนีตามแผนไปที่จุดรวมพล ขณะเดียวกันค่ะ ก็มีหน่วยงานดับเพลิงเทศบาลเมืองอำนาจเจริญค่ะ เขาระงับเหตุเช่นเดียวกันนะคะ เป็นหน่วยงานสนับสนุนเรื่องของสนับสนุนรถน้ำ ปฏิบัติการดับเพลิงพร้อมกับรถพยาบาลนะคะ เตรียมรับผู้บาดเจ็บ โอ้โห เอามาแบบเต็มสูบนะคะ ครับ ทั้งรถน้ำ รถพยาบาล เอามาเต็มรูปแบบ ซึ่งสรุปสถานการณ์สามารถระงับเหตุเพลิงไหม้ไว้ได้แล้วนะคะ และก็สามารถซอยเหลือผู้ที่ติดอยู่ภายในอาคารลงมาได้เช่นเดียวกัน การดำเนินงานฝึกซ้อมนี้นะคะ ได้การฝึกอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันและระงับอัคคีภัย การฝึกซ้อมแผนระงับเรื่องของอัคคีภัยและการอพยพนะคะ เพื่อให้ข้าราชการ พนักงานราชการ และเจ้าหน้าที่ของหน่วยงาน ที่ปฏิบัติในพื้นที่ของศาลากลางจังหวัดนะคะ ได้มีความรู้ ความเข้าใจและเกิดความตระหนักถึงอันตรายที่จะเกิดขึ้นจากเรื่องไฟไหม้ ตลอดจนสามารถปฏิบัติตามแผนได้อย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อเกิดเหตุแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะลดอัตราเรื่องของความเสี่ยงจากการเกิดเหตุภายในพื้นที่ของศาลากลางจังหวัดอำนาจเจริญได้ ซึ่งจะเป็นการป้องกันเพื่อลดความสูญเสียทั้งเสียชีวิต ทรัพย์สิน ร่างกาย ที่อาจจะเกิดขึ้นกับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในแต่ละหน่วยงานนะคะ ตลอดจนพี่น้องประชาชนที่มาติดต่อเรื่องของราชการ ให้ได้รับผลกระทบน้อยที่สุด